สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอนุวัฒน์นะครับ นะฮะวันนี้ก็มาคุยเรื่องอ้อยกัน แล้วก็มีคนถามมาว่า พี่ปลูกปลูกมานานหรือยังทำมานานหรือยังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนั้นเขามาตอบนะฮะ อ่าส่วนพันธุ์อ้อยนะครับ ผมส่งหมดทุกบ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับ รอรับสินค้าได้เลยครับ แล้วก็ มีคนถามผมมาว่า ปลูกนานหรือยังนะครับ ก็จะบอกว่าปลูกมาก็หลายสิบปีอยู่นะครับ ว่า จะประสบความสำเร็จหรือกว่าจะผ่านอะไรมาก็ นะครับ หลายอย่างนะฮะ ผ่านทั้งคำดูถูกคนนะฮะผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ กว่าจะ ได้เรียนรู้และซึมซับมาเองนะครับ ผมไม่เคยไป ไปเรียนจากใครนะครับ ผมก็อาศัยนะครับ จดจำเอานะครับ แล้วก็นำมาใช้นะครับ นะฮะ กว่าจะผ่านจุดนี้มามันก็ ยากพอสมควรนะครับ นะครับ ผ่านคนดูถูกผ่านจุด เหยียดหยามอะไรแล้วแต่นะฮะผ่านมาเยอะเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ใครที่อยากจะปลูกนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีความรู้อะไรมากมาย ก็ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนนะฮะ ก็โทรสอบถามได้ฮะผมยินดีให้คำตอบนะครับ ทุกคนนะครับ นะครับ วันนี้ก็แวะมาตอบให้เพื่อนๆแล้วนะครับว่า กว่าจะผ่านมามันมันก็ยากลำบากอยู่นะครับ นะครับ เหนื่อยงานไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ฮะถ้าเหนื่อยใจคนนี่ลำบากแน่นอนฮะ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับมือใหม่นะฮะที่ ทักมาถามนะครับ ก็เมื่อวานก็มีพี่คนหนึ่งนะฮะถามเรื่องฮอร์โมนฮะก็ได้บอกกับทางเขาไปแล้วนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้ดูนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝนตกทั้งวันเลยฮะวันนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะช่วงเที่ยงคืนนะฮะจนถึงนะครับเก้าโมงนะครับเพิ่งจะหยุดนะฮะ วันนี้เราก็ออกมาทำงานกันนะครับนะครับ ก็อย่าลืมนะครับย้ำอีกทีนะครับ สายพันธุ์สิงคโปร์นะครับ มีแค่สายพันธุ์เดียวนะครับ คือเหลืองสิงคโปร์หรือสิงคโปร์โบราณ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคืออ้อยสำลีนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับ วันนี้แวะมาบอกตรงนี้นะครับ โอเคครับ ขอทำงานก่อนนะครับ